แม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร พี่รักเธอ หลงละเมอจะตายชัก แต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ แล้วก็มีเขาเรียกว่าไบเกอร์ลาดลี
อะไรนะ
ไบเกอร์ลาดลี
ยังไง
เขาขอเพลงมาบอก
อ้าวว่าเพลงอะไรครับ
ส่งแอ๋วเรียนราม
ลองสิ
มาไหมมาโชว์ตัวด้านหน้าไหม ขับมอไซค์มาจากลาดลี
ราชบุรีขับมอเตอร์ไซค์มา
ใช่
เดี๋ยวเอาชำนาญผมกลับไปด้วยคนได้ไหมครับ มามอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลย
เขาชอบส่งแอ๋วเรียนรามมาก
อ๋อ
ขับรถสองแถวส่งแอ๋วเรียนรามสูงไปไหม สูงไปหน่อย ขับรถสองแถวส่งแอ๋วเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาดค่าโดยสารก็ขาดอุตส่าห์ประหยัดส่งแอ๋วเรียนราม ขอบคุณครับขอบคุณไบเกอร์ลาดลีด้วยขอบคุณครับ อะไรนะ ครับโอ้โหติดลิขสิทธิ์นะแม่เพลงนี้ นะครับ เอาน้องแอ๋วให้ชอบเพลงนี้ ลูกใครบ้างเนี่ย ลูกแม่โอเคถูกต้องแล้วลูก มาเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงไทยๆสักนิดหนึ่งฮะกับเอกลักษณ์ไทยครับ จะไม่ร้องบ่อยนิดหนึ่ง